ไปไสน้อมื้อนี้เนาะ บ่าวเลาะฮ้าน
สวัสดีครับ
ครับ
ว่าหน้าอาจารย์ไง หน้าอาจารย์ไงสวนแอลซิ่ง
<laughs> เตี้ย
พากันมาเอาปลาซิว
อืมโอ้โอ้
มาเอาปลาซิวให้หน้ามันชวนมาเอา
ตามไปแล้วเว้ย
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
โอ้ยวางที่เลย ไม่ใช่ไอ้เสีย เสียเจ็บต้น ตัดหญ้า โอ้ไฟยางนี่สิต้น เพิ่นพามาเอามาเบิ่งปลาซิวอยู่หน้า
อืม
อันนี้น้ำสางเก่าแล้วเด่น
แม่น
โอ้ยแมงดาก็เป็นนี่เนาะ
โอ้ธรรมศาสตร์
ธรรมชาติสุดยอด
ธรรมศาสตร์งามดีเว้ย มันดูน้ำน้ำ
ที่ไหนมีแมงดาแท้ยักษ์
เต็มทง
มีบ่แมงดา
อืม
แต่ว่า เอาวิ่งสวนเนาะ ที่ อาจารย์ใหญ่เพิ่น
เฮ็ดหยัง
หาปลา
หาปลาติ
กลางกลางเอาปลาซิว
อืม
ปลาซิวมีตัวทอแขนเพิ่นว่า
เดี๋ยวเอาไปเบิ่งไปเบิ่ง ตามไป
ปลาซิวกินตัวนึงอิ่มเลยแล้วว่า
เบซิลกินเบซิล <laughs> เฮ้ยวิธีกลางด่างเราเบิ่งดู วิธีกลางด่างวิธีกลางด่าง
ตัดหญ้าก็ตัดไปผู้
วิธีกลางด่างเอา
ผู้กลางด่างก็กลางไป
อืม
โอ้เป็นประมาณนี้ดอกอาจารย์เนี่ยเรา ลงมือเองเลย บ่าวเลาะฮ้านว่าสีกลางเราเลยว่า
อุ้ยเดี๋ยวคนเก็บซอยเข้าไปแล้วลงแล้ว
บ่าวเลาะฮ้านว่าสีกลางเราอ๋อ ลูกพี่ลูกพี่หยุดก่อนลูกพี่ลูกพี่อย่าลงมาลูกพี่ ลูกพี่สิมั่วๆนะดังแล้ว
มันสิมาของด่างนี่ลูกขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
อ๋อลูกพี่ขึ้นไปลูกพี่เออ
มันเพิ่งแจ้งงานเสร็จแล้ว
ขึ้นไปลูกพี่ขึ้นไปไปเร็วๆ ขึ้นไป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 ขึ้นไปขึ้นไปอย่ามาผ่านด่างนี่เนี่ยด่าง พระยี่สวนเราสิให้เลยเนี่ย กำลังกลางด่างปลาเซี่ยวอยู่ลูกพี่
เขาจะมาเล่นน้ำตัวนั้นแล้วดูมันเล่นน้ำ
ลูกพี่เห็นบ่ได้เห็นหมูบ่ได้เลยลูกพี่ โดดเย้ยลงให้หน้าเลยป่นกินน้ำพร้อม
ทั้งเล่นทั้ง
เออ อ่ะผู้ตัดหญ้าก็ตัดไปผู้กลางด่างก็กลางไป อ่ารอลุ้น รอลุ้นรอลุ้นแล้วว่าปลาซิวโตบ่น้อยเด้อทิศแล้วว่า ตัวเท่าแขนว่าซั่น กินตัวนึงอิ่มได้ไหมปลาซิวไหม ครับนี่ก็ หน้าอาจารย์ใหญ่เขาครับบ้านวังต่อซิตี้ เอ้าด่างสุดซ้ำนั่นทีอาจารย์ใหญ่
มันมันมันอยู่
เฮาเฮาเฮาไล่ใส่บ่บัด
บ่แล้ว
บ่ไล่ใส่ติ
ไล่แล้วมันอยู่
อ๋อคือบ่ไล่ใส่มันจังได้
เองเนาะ
ผมยังว่าอยู่ปลาซิวจังได๋สิมาอยู่ในอันไร่นามันบ่ไปนำน้ำหมดแล้วติ มาคันคันคือในสาทางเทิงเฮากลางปีไก่แม่นอยู่ ติมันขึ้นมาเรื่อยติ อืมปลาซิวรุ่นขนาดอยู่สานบ่ อืม
มันขึ้นมาแต่นี่แล้ว
อื ม รอลุ้นรอลุ้น โอ้บรรยากาศ บรรยากาศดีดี บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานี่บ่บ่ว่านาผู้ใดคือกันหมด บรรยากาศดี คิดฮอดแต่คราวเป็นเด็กน้อยแล้วเห็นทุ่งไร่ทุ่งนา ดีใจหลายได้เป็นคนอีสานครับ บ่ได้เกิดเป็นคนอีสานนี่ โอ้แต่มันเป็นบุญเป็นคุณ คนอีสานเฮานี่ เพราะว่า ทรัพยากรก็หลาย เอ่อระบบนิเวศก็ดี
แสงจันทร์กระจ่าง วันนี้ได้
คนจังหวัดอื่นภาคอื่นเพิ่นก็มัก
สร้างฝัน
บ้านเกิดเมืองนอนบ่คือกัน ภาคกลางก็มักทาง ภาคกลาง เหนือใต้ออกตกอีสานนี่ก็
าวนานั่ง
มักของไผมันคือว่าล่ะมักภาคไผภาคมันคือว่าล่ะบ้านเกิดเจ้าของ
แต่
ถ้ารอลุ้นปลาก่อนถ้ารอลุ้นปลา
อยู่ นทาง สร้างฝันแม้มันเพียงเงา
หอมดอกผักขะแยงยามฟ้า
ขอจันเจ้าเอ๋ยได้โปรดเฉลยอย่าเป็นเพียงเงา
แอบแอบเขียดจะนา ยามฟ้าคำนวล
คืนเดือนดับ ลับลาโลกเงา
โมก
ขอเป็นแสงเงา
เมื่อหมอลำพากัน
ของจันในใจ
เมฆลอยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ บ่าวสาว เพราะมันติดแล้วบ่ดัง ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับพี่น้อง